สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพามาดูสเปคมือถือสายเกมจากค่าย TECNO นะครับ เป็นมือถือในงบราคาไม่เกิน 7,000 บาทนะครับ ทางด้านของ TECNO รุ่นนี้เป็นรุ่น TECNO Pova 5 Pro 5G เป็นมือถือที่รองรับ 5G แต่เป็นงบราคาไม่เกิน 7,000 บาท รวมไปถึงให้สเปคมาได้จัดเต็มมากๆเลยนะครับ เหมาะกับการเล่นเกมนะครับสำหรับในรุ่นนี้จะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนะครับ แต่ว่าก่อนรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ TECNO Pova 5 Pro 5G เปิดตัวในเดือนตุลาคมปี 2023 มาพร้อมกับหน้าจอ TFT LCD มีขนาดใหญ่นะครับ อยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดที่ให้มานะครับ เป็นความละเอียด Full HD Plus อีกด้วย 1080 คูณ 2460 พิกเซล ทางด้านของค่า PPI จะอยู่ที่ 396 PPI ส่วนค่า refresh rate ของหน้าจอนะครับ ให้มาสูงถึง 120 เฮิรตซ์เลยทีเดียว หน้าจอนะครับมาพร้อมกับการเจาะรูสำหรับกล้องหน้าเป็นจอ Dot in Display นะครับ ทางด้านของชิปเซ็ตนะครับ TECNO Pova 5 Pro 5G รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับขุมพลังของ MediaTek Dimensity 6080 Ultra Core ความเร็ว 2.4 GHz ส่วน GPU นะครับให้มาเป็น Mali G57 MC2 นะครับ มาดูทางด้านของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน13 ครอบทับมาด้วย HiOS เวอร์ชัน13 เช่นกัน แรมมีให้เลือก 1 ความจุ8 GB ส่วน ROM เขามีให้เลือกอยู่ด้วยกัน 2 ความจุนะครับ 128 GB และ 256 GB แต่หากใครคิดว่าความจำไม่เพียงพอ ก็สามารถซื้อ Micro SD card มาเพิ่มได้นะครับ รองรับสูงสุดถึง1 TB นะครับ ส่วนในด้านของกล้องถ่ายรูปนะครับ ทางด้าน TECNO Pova 5 Pro 5G รุ่นนี้ ก็ให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 2 เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ Depth Sensor ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 0.08 ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ก็ให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล สามารถบันทึกวิดีโอได้อยู่ในระดับ 1080p 60 เฟรมนะครับ มาดูข้อมูลทางด้านบลูทูธและอื่นๆกันบ้างนะครับบลูทูธให้มาเป็นเวอร์ชัน5.0 พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาเป็นพอร์ต USB Type C มีช่องเสียบรูหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรมาให้ด้วย สแกนลายนิ้วมือนะครับจะอยู่ด้านข้างตัวเครื่อง สามารถโคลนแอปได้นะครับรวมไปถึงแบ่ง 2 หน้าจอได้นะครับ กรณีเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ทางด้านของลำโพงนะครับก็มาเป็นลำโพง 2 ตัวด้วยนะครับมาดูในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวสูงถึง 68 วัตต์นะครับ สีมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน 2 สีนั่นก็คือสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ มาปิดท้ายที่เรื่องของราคา TECNO Pova 5 Pro 5G ในรุ่นของ RAM 8 GB ROM 128 GB ราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 6,699 บาท ส่วนในรุ่นของ RAM 8 GB ROM 256 GB ราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 6,999 บาท และตอนนี้ก็ได้มีวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสถานที่วางจำหน่ายก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆของมือถือรุ่น TECNO Pova 5 Pro 5G ที่เราได้สรุปมาให้ได้รับชมในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจได้ไม่มากก็น้อย หากในคลิปมีอธิบายรายละเอียดสเปคอื่นใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แนะนำหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะซื้อด้วยนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ